จะลองใช้
มึงใส่มาแค่เสื้อกันหนาวเหรอ
เนี่ย จริง ถ้ามึง
ไปไหม
วันนี้กูต้องสอบอะไร
กูไป
งู เอ้ยเราตอบเราตอบคำอะไร
ก็ไก่ นิสัยอะ
ครูครับ ถามได้ไหมครับ ครับผม
ถามว่า
เอ่อ กระโหลกของซอด้วงทำด้วยวัสดุกะลามะพร้าวใช่ไหมครับ
อะไรนะกะโหลกซอด้วง
วัด ครับ
ใช่ทำจากไม้เนื้อแข็ง
ไม่
กูเป็นเม่นที่เกิดมาจากท้องแม่ชื่อสมปอง ตอนนี้อายุสองปีแปดเดือน พ่อกูชื่อหนึ่งบาท แม่กูชื่อสองร้อยสถานะตอนนี้ตายหมดยกเว้นกู
และนี่ก็จะเป็นภาพตอนที่พวกเรานั้นแก้สอบเสร็จแล้วมีโบวี่มังกรแล้วก็บินหลาแล้วก็กูพอเราทำอะไรเสร็จแล้วเราก็แค่แยกย้ายกันกลับบ้านแค่นั้นจบ โอ้ยเพิ่งตื่น ไอสัตว์เผลอหลับไปนานเลย ในกลุ่มใครทักอะไรมา มามาวะเนี่ย ฉันดูไป ใครแม่งแท็กกูวะ ลุงเล่นไหมครับวอลโล ทักมาตั้งแต่เท่าไหร่วะเนี่ยบ่ายสามครึ่งโอ้โหพอมึงเถอะตอนที่กูนอนเนี่ยนะตอนนี้เท่าตอนนี้กี่โมงละ สี่ทุ่มสี่หกโอ้โห เอาละนี่น่าจะเป็นคลิปเรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับในชีวิตนี้นะครับผม โอ้ยมึงดูสภาพกูตอนที่กูไปตัดผมดิ ทุกคนน่าจะสงสัยว่าผมใส่มาทำไม
ผมขี้เกียจเซ็นเซอร์หน้าเอาง่ายๆ
โอเคเดี๋ยวเรามาพูดถึงกันเลยดีกว่าว่าผมนั้นจะไปไหนผมจะไปแจกโรงทานที่วัดท่าทอง อ่าตอนนี้นะท่านผู้ชมตอนนี้เรากำลังไปที่วัดท่าทองนะครับตอนนี้ใกล้จะถึงแล้วนะอีกไม่ช้านะครับ อ่า ซึ่งมันก็ไม่ไกลหรอก เนี่ยถึงแล้ว โอ้ตลาดอย่างเยอะ แต่ตอนที่ที่จะแจกกันเนี่ยน่าจะเละแน่นอนชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ และนี่ก็จะเป็นมื้อเช้านั่นก็คือข้าวต้มกุ้งนะ
ดังนั้นวันนี้เป็นโอกาส
โรงทานมีประมาณ
มาร่วมในการแห่องค์พระกฐินด้วยและเราก็ ได้ถวายกันในช่วง สี่โมงเป็นต้นไปนะครับเข้าสู่ในพิธีสงฆ์ในช่วงนั้นและเพลเราก็จะได้ร่วมถวายเพลนะวันวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ยี่สิบหกแล้วถือว่าได้หยิบยกเป็นปริเขตดิถีได้ตั้งไว้เป็นมนได้ตั้งไว้เป็นอะไร
และนี่คือเขาแจกโรงทานกันแล้วนะครับผมดูสิครับ
ไปหาตัวเอ๊ะมันเปิดมั้งทำบุญแล้วอะไรมันเปิด
โอ้โห แม่งคนเยอะชิบหายเลย
ไข่ก็ไหนวะ
แล้วคนที่อยู่ข้างๆผมนะครับน่ะตรงข้างหน้าผมเลยอะนั่น
เข้าแถวกันให้เรียบร้อยด้วยนะครับ
เฮ้ยมันถ้าจะไข่แล้ว
คือพ่อผมเองนะที่กำลังถือไม
น่าจะใช่
ค์พูดอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็กับผู้ช่วยนะ นี่ผมก็ยืนอยู่ข้างๆพ่อ
ขอบคุณมากครับตรงไหนครับเนี่ย ฮะ ตลาดเพชรพิยา
โอ้โหกาแฟเลยเหรอพ่อ
ถูกต้องไหมครับ ฮะ เพชรพิทยาขอบคุณมากครับเออชาชักปัตตานีนะครับนี่ ใครจะให้เราประชาสัมพันธ์มาที่กองบริการนี่ครับ
อากาศไม่ไหวเป็นร้อยเลย
อ่าเดี๋ยวเราจะมีแห่กฐินนะครับ
แต่วันนี้ไม่มีดนตรีนะเพราะว่า ท่านก็ทราบกันแล้วว่า อย่างไรเนาะตามไปต้องประชาสัมพันธ์แล้วก็รู้แล้ว ร้านไหนที่จะกลับก่อนไม่เป็นไรเนาะที่จะมาแจกโรงทานมาให้ผมประชาสัมพันธ์ได้เลย นะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะไปแจกที่อื่นไม่เป็นไรฮะ
เข้าแถวกันให้เรียบร้อยนะครับ
ดีแล้วดีแล้ว
บนศาลาวางได้เลยครับโรงทานที่ ก่อนไปแจกนะครับนำไปถวายพระภิกษุได้เลยนะครับเพราะว่าจะมีฉันเพลนะครับ
รถคันดำนะขยับหน่อยได้ไหม
อ่าคุณคุณแอมฝากฝากดู
ขยับนิดนึงขยับนิดนึง
พอดีช่องนี้เราเดี๋ยวจะมีแห่กฐินนะครับวนรอบโบสถ์นะครับ เดินหน้ามาเลยครับเดินหน้ามาเลยครับได้ครับ
ถ้ามีนำรถจักรยานยนต์มาก็จอดแอบแอบหน่อยแอบแอบแอบหน่อยเนาะ
เดี๋ยวนะครับแป๊บนึงครับ
ใจเย็นๆใจเย็นๆไม่ต้องรีบ วันนี้ต้องขอขอบคุณโรงทานทุกโรงทานเลยเนาะที่มาร่วมด้วยช่วยกัน นี่ถือว่า เรา ทำบุญร่วมกัน ผลไม้หมดแล้วเดี๋ยวค่อยไปแจกที่อื่นต่อเนาะครับขอบคุณคุณยักษ์มากเลยโอ้โห
ครับ
หล่อจริงๆ
อ๋อคุณยักษ์
ครับครับมาแล้วเนาะโอเคตอนนี้หมดแล้วเนาะก็ถือว่า เขาจะไปแจกที่อื่นต่อนะครับไม่เป็นไรนะครับ ผู้จัดการต้องจะให้ทำอะไรบอกผมนะผู้จัดการใหญ่ของวัดทอง ช่องนี้
โอเค แล้วนี่ก็จะเป็นเรื่องราวนะครับ เกี่ยวกับในชีวิตของผมนะ น่าจะจบแล้วล่ะ แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามมาโดยตลอดนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอกราบตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม เฮ้ย อากาศนี้มันช่างดีจริงๆ